สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับ รับชมพระเครื่องนะครับผมในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระนะครับเอ่อบัวรอบหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพศสองห้าสามเก้านะครับ วันนี้นี่ก็ดูนะครับกล่องเดิมๆเลยนะครับเพิ่งได้มาใหม่นะครับผม นี่นะครับ รู้สึกว่าเหมือนเจ้าของเดิมนะครับเนี่ย คนที่เป็นคนแรกเลยเนี่ยเขาจะไปประกวด ได้ที่หนึ่งหรือเปล่านะครับหรือยังไงนะครับผม แต่โบเนี่ย เก่ามากนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาแปะไว้ว่า อะไรราคาของเขาหรือว่าอะไรเนี่ย หมึกเนี่ยไปหมดแล้วนะครับดูฟาร์มเดิมของพระนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ว่าช่วยการันตีพระนะครับได้นะครับว่าเป็นพระแท้นอนกล่องเดิมๆนะครับ แล้วดูที่กล่องนะครับตรงนี้นี่ ทำมานะครับเปิดฝั่งแบบนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าของเก่าเนี่ยนะครับเนี่ย เขาเอาพระเทปกาว แปะตรงนี้ไว้นะครับ ก็คือเหมือนที่ผมเคยบอกในหลายๆคลิปนะครับว่า กล่องรุ่นนี้นะครับ กล่องรุ่นนี้นะครับ เขาทำเขี้ยวนะครับ ตื้นนะครับเนี่ยเขี้ยวเนี่ยมันไม่มีเลยแทบไม่มีเลยนะครับ ยังไงก็หลุดนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัพอัพนะครับ กล่องไม่ว่าจะเก็บดียังไงยังไงก็หลุดนะครับ เพราะว่ามันเป็นมาตั้งแต่ทีแรกนะครับ ก็มาดูกันนะครับผม สมเด็จหลวงพ่อทวดที่ระลึกงานทอดกฐินปีสามเก้านะครับวัดช้างให้อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนะครับ พระรุ่นนี้นี่ออกที่วัดช้างให้โดยตรงนะครับ ในปีพศสองห้าสามเก้านะครับผม ที่ระลึกงานทอดกฐินนะครับพระรุ่นนี้จะพิธีใหญ่ เอ่อเหมือนรุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ หลายๆท่านเนี่ยก็จะงงนะครับว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวกับ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพหรือเปล่านะครับไม่ใช่นะครับผม นี่ แต่เล่นเหมือนกันนะครับโรงพยาบาลโคกโพเนี่ยเขาจะมีเตารีดพิมพ์เล็กเตารีดพิมพ์กลางเตารีดพิมพ์ใหญ่แล้วก็กิ่งเฉลิมพลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์บัวรอบนะครับซึ่งเป็นรุ่นกฐิน เล่นคู่กันนะครับผม เล่นคู่กัน พิธีการปลุกเสกนะครับปลุกเสกที่วัดช้างให้นะครับโดย มีท่านอาจารย์นองนะครับวัดไซขาว เป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกนะครับเกจิคณาจารย์แดนใต้นะครับร่วมปลุกเสก มากมายคับคั่งเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วปัจจุบันเนี่ยก็มีอยู่ใน รายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยเรียบร้อยนะครับงานล่าสุดที่พุทธมณฑลผมก็ไปประกวดมานะครับได้ที่หนึ่งมาด้วยนะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นยอดนิยมยุคกลางนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมเป็นยอดนิยมนะครับ เนื้อนวะยาขัดแดงแดงแป๊ดเลยนะครับ เนื้อนวะยาขัดแดงนะครับก่อนอื่นเลยเราต้องมาดูเทียบขนาดกันสักนิดหนึ่ง เมื่อเทียบกับเตารีดพิมพ์ใหญ่ เอ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ จะเห็นว่าพระเนี่ยมีขนาด พอสมควรเลยนะครับขนาดแขวนเลยนะครับผม พิมพ์พระรุ่นนี้นะครับพิมพ์พระรุ่นนี้นะครับเอ่อบัวรอบปีสามเก้าเนี่ย ถอดพิมพ์มาจากบัวรอบปีศูนย์แปดวัดช้างให้นะครับ นำมาสร้าง เป็น บัวรอบรุ่นนี้นะครับบัวรอบรุ่นสองปีสามเก้ารุ่นแรกปีศูนย์แปดนะครับ แล้วก็มีการผสมก้านช่อชนวนเก่าของปีศูนย์แปดและปีศูนย์ห้า ลงไปในเนื้อพระรุ่นนี้นะครับ มีเนื้อเก่าผสมนะครับที่ท่านอาจารย์ทิมปลุกเสก เป็นเนื้อนวะยาขัดแดงนะครับ องค์นี้ก็พระสวยแดงนะครับจมูกสวย แต่ที่ผมชอบมากๆนะครับคือตรงเนี้ยเขาหล่อทองมาเป็นก้อนๆเลยนะครับที่ติดอยู่ตรงหน้าอกเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เนื้อนวะนี่ก็จะผสม เอ่อโลหะเก้าชนิดนะครับมีทองคำ เงินนะครับนาคเนี่ยเป็นส่วนผสมหลักนะครับผม พิมพ์เดียวกับปีศูนย์แปดนะครับเป๊ะๆเป็นบัวรอบรุ่นสอง ตอนนี้ก็เป็นยอดนิยมนะครับโค้ดตอก ชัด ใช้ได้นะครับองค์นี้หล่อไม่มีรู น่าเก็บอีกหนึ่งองค์เลยนะครับ มีการตอกโค้ดนะนะครับที่สังคติ ปัจจุบันมีปลอมแล้วนะครับก็ มาระมัดระวังนิดนึงแล้วกันนะครับเช่ารุ่นนี้ก็นี่ครับมีโค้ดคำว่าหลวงพ่อทวด วัดช้างให้นะครับเก้าพยสามเก้าจุดตรงนี้นี่มีเกือบทุกองค์นะครับเป็นมาจากพิมพ์ เนื้อเงินเนื้อทองทิพย์นะครับในหลายๆองค์ก็จะมีอยู่จุดตรงนี้นะครับ ดูโค้ดกันก่อนเลยองค์นี้ ผิวพรรณเดิมๆนะครับ ต่อโค้ด หลวงพ่อทวด วัดช้างให้นะครับเก้าพย สามเก้าต่อโค้ดได้ชัดมากผิวเดิมๆสวยผิวสวยนะครับองค์นี้ ชึบ ที่สังคติต่อโค้ดนะนะครับ เนี่ยเห็นทองนะครับเป็นก้อนเลยนะครับตรงนี้เนี่ย ที่ผมแบบซื้อองค์นี้มาเพราะว่าผมชอบ ทองก้อนนี้ด้วยนะครับ ที่หล่อเนี่ยนะครับมาเป็นลิ่มเลย เนี่ยครับมาเป็นลิ่มเลย เนื้อนวะยาขัดแดง บัวเด้งๆเต็มๆนะครับบัวต้องดูให้คมเนี่ยเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะครับ บัวฟีบๆร่วงนะครับผม ตรงนี้คัดออกมาได้สวยด้วยนะครับส้มๆแป๊ดๆนะครับ สวยๆนี่สามแสนกว่านะครับ บัวรอบปีศูนย์แปดอันนี้เนี่ยใช้แทนได้เลย เป็นบัวรอบรุ่นสองแล้วดูผิวไฟเขาขึ้นนะครับ องค์นี้ผิวเดิมนะครับแต่พระสวยจริง มีทองเป็นก้อนเป็นลิ่มเลย องค์นี้ชอบส่วนตัวนะครับ นิ้วเท้าชัดมือประสานสวยนะครับ ส้มปี๊ดเลยนะครับองค์นี้ผิวสู้ไฟมาก เส้นคอชัดๆสังคติ ริ้วจีวรสวยคมเส้นไหปลาร้านะครับ เนี่ยได้ทองก้อนนี้ผมชอบมากเลย โค้ดนะจำให้ดีนะครับ แคปภาพไปดูได้นะครับ สังคติ ริ้วจีวร ด้านหลังนะครับ บัว ลุงขึ้นด้วยนะครับ พระนอนกล่อง ส้มๆนะครับ ผิวไฟขึ้นดีจริงๆนะครับ ส้มปี๊ดเลยตรงนี้ สวยนะครับองค์นี้ ทองเป็นก้อนเลยนะครับ ชอบมากนะครับ ทองก้อนนี้ ดูที่หน้าพระนะครับ จมูกเป็นชมพู่นะครับ เส้นหน้าผากลึกมียาขัดคาอยู่นะครับ ใบหู ปากสวยนะครับ หน้าสวย คมกลมกิ๊ก ส้มปี๊ดนะครับองค์นี้ บัวรอบองค์นี้นะครับทองเป็นก้อนเลย ก็สำหรับองค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับองค์นี้นะครับ ผมเปิดราคานะครับไว้ที่ แปดพันแปดร้อย บาทนะครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด นะครับ ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับผม แปดพันแปดร้อย บาทนะครับ ก็แถมไปหน่อยนะครับเพราะว่านี่มาชุดใหม่ อันนี้ก็จะเป็นกิ่งเฉลิมพลนะครับรุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับอันนี้เป็นองค์พิเศษนะครับคือเป็นเนื้อเงินนะครับกิ่งเฉลิมพลเนื้อเงินสี่โค้ด โอ้แน่นนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นเนื้อเงินสี่โค้ดก้นทองคำนะครับผม พร้อมกล่องเดิม เนื้อเงินสี่โค้ดก้นทองคำ กิ่งเฉลิมพลนะครับ วัดช้างให้ปีสามเก้า โค้ดนี่เขาจะสี่โค้ดนะครับ สี่โค้ดจะเป็นก้นทองคำสร้างหนึ่งร้อยสี่สิบหกองค์นะครับ อุดทองคำนะครับอันนี้เป็นทองคำนะครับ มีโค้ดหลวงพ่อทวด ยี่สิบแปดธันวาสามเก้านะครับ วัดช้างให้แล้วก็เถาะมหาพรหม นี่นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบหกองค์เท่านั้น องค์นี้ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับหนึ่งในหนึ่งร้อยสี่สิบหกองค์นะครับ แต่ว่าสามปีแล้วเนี่ยผมเพิ่งได้เออเนี่ยองค์ที่สองนะครับ ไม่มีออกมาให้เช่านะครับอันนี้สุดจริงนะครับ เก็บอยู่ลังหมดเลยนะครับไม่มีให้ ให้ได้เช่าเลยนะครับออกมาน้อยจริงถ้ามีเนี่ยผมเอามาลงนานแล้วนะครับองค์แรกนี่ก็เดินทางไปต่างประเทศเรียบร้อยนะครับองค์นี้ก็เป็นองค์ที่มาใหม่นะครับผม สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบหกองค์เท่านั้นสุดยอดนะครับ ปกติแล้วจะเป็นสามโค้ดนะครับอันนี้เป็นสี่โค้ด จิตจาร์ดเลยนะครับ นี่ครับ คู่กันหน่อย แปดพันแปด สามหมื่นเจ็ด นะครับ แล้วก็ เอ่อมีนะครับบัวรอบหลวงปู่ทวด วัดช้างให้นะครับผมเป็นบัวรอบ วัดช้างให้รุ่นส่งน้ำนะครับปี สี่สิบเนื้อทองทิพย์นะครับ ผิวแบบเทพๆเลยนะครับผม ผิวจี๊ดจ๊าดมากนะครับ บัวรอบเนื้อทองทิพย์ องค์นี้เช่าจากปัตตานีเลยนะครับจากแหล่งเลยนะครับ คนข้างวัดเลยนะครับนี่ ส่งน้ำปีสี่สิบเนื้อทองทิพย์ อันนี้จะเปิดไว้องค์ละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ เขาจะต่อโค้ด มีโค้ดนะครับ มันสะท้อนมากนะครับหลวงพ่อทวด วัดช้างให้รุ่นส่งน้ำสี่สิบ พิธีเสาห้านะครับส่งน้ำสี่สิบพระแบบ ปิดปานมาก ต่อโค้ดณที่สังคตินะครับ เนื้อแบบจี๊ดจ๊าดจริง เทียบกับเอ่อรุ่นปีสามเก้านิดนึงนะครับ อันนี้นวะนี่ปีสามเก้านะครับทองทิพย์ปีสี่สิบต่อโค้ดคนละแบบกันนะครับ นี่นะครับผม สี่พันห้าร้อย บาทในทองทิพย์นะครับนวะ แปดพันแปดร้อย กิ่งเฉลิมพลอุดก้นทองคำ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับสนใจก็โทรนะครับศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องอีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปนะครับรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่เออสำคัญที่สุดเลยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆเนี่ยนะครับ จะได้แจ้งเตือนนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆ ได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้อง ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ